สอ้สดกาชาชุกซามินปอมไล่สาบสิโลยซิาสมโลยหกสิบปะกุสวายปอมยังไม่มียกุสวาวกูไทสามลยหสิบากสวยกูใไปอมลยสักสิบปากสวยกูไปอมยังไม่มียปอมยังไม่มีรว่าพูวากุสวไยขอบคุณาลันกุสฮัลล่ากนเด อันนี้ o r i g ี่ขาซากสามร้อยหบบาทด้วยอัโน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 โ o i g i n a ขาซอยามีเมียสามร้อยหกสิห้าคุณสวยคุณไทยอยากมีแฟนเมียสามร้อยหกสิบ้าคนทุกวันหนึ่งคนหนึ่งวันอันนี้เขายนงหนึ่งวันนคนหนึ่งวันออหนคนวันเลยหรอเปลคนไทยอ่าโอปโอ 어진나턴 오프? 아이고 노컴 언니 어 지연님 이사람 진짜 장 진짜 또라이 오 마이 갓 오빠 오 오빠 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 이분은 태, 태국에서 진짜 연예인 활동하고 famous, 있는 o u 태국 태국 연예인입니다 진짜로 진 유튜브 고 어어 어, 어, 안녕 한국인데 아, 태국에서 한국, 어. 한국 사람인데 어. 태국에서 지금 연예인 활동하고 있는 한국 분지연님 어. 안녕하세요 안녕하세요 아 어, 오케이 okay. and today 하프. I'm g o 어 이산 이산 보이 이산 아 진짜 해진를해 오케이 커먼 아차가 차가 차가 진쇼유 At show time. you two. now it's two thirty thousand 20,000 people in my room and 20,000 people in Jiyan room. Wow. Go. It is 40,000 people in here. It's Thai. Um this okay. is my music queen. Makinut hai, show. Ngat it Come on. My bro. Come oh, <laughs> on. Oh my god. <목소리> 아 진짜 이거 뭐야 갑자기 위반이래 아까 아까 가만, 네, 네. 그냥 태국말도 아니고 사투리 아싸 이상 아아아아아아 빨리빨리 두원당산사이영당안에사알로키더자수자수랭 자와뱅장다이 약기게노마이

เปียนเที่ยนน้องหมีลิซเซคนเกาหลียาเก็บกฎเก็บกฎก็เลยมาเป็นบ้ากันที่ไทยกันหมดสังเกตนะมีพี่มีพี่ฮงมีพี่คิวเทมีพี่มีทุกคนอะคนเกาหลีไม่เอาจริงๆนะพี่ไม่ได้ไม่ได้เปิดทางไว้แบบนี้เลยผมไม่เล็กนะครับผมไม่เล็กนะครับ

Uh, you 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 think it's cheating? No no no. Okay change. okay okay, okay. Uh, No actually actually Jia no boyfriend. Oh <laughs> uh, really? Oh uh, Ah uh, you said <laughs> Jin ham cutting under Jin understand? No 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 sorry no, yeah, yeah, no ham neck. Jin ham neck. Ah uh, ah uh, some ah uh, pom pom ham pom ham uh come on come on I don't uh, know come long come come long right Mangkon mangkon man, mangkon mangkon. No mangkon. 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 คิงิสเตอร์ฮะไปดูแมวที่ห้องเราไหมอะไปดูแมวที่ห้องเราไหมอะไรนะไปดูแมวที่ห้องเราไหมไปดูแมวที่ห้องห้องเราไหมโอ้ยุกกี้แล้วแล้วเขารู้ได้ไงอะ h o าเขา how did you know แฟนคลับเขาสอนอ๋อสอนแต่ละอย่างดีดี แาพชยน이상องมาไกล่เข리ย e y ชันชลชั알려준거아ยกูใช่อะไจนบอว่าอันนี้ทารสนอ่าแต่ดีแล้วพวกพวกพวกคำแบบนี้ดีกว่าพี่คำแต่ละอย่างที่พี่ยอนโดนสอนตอนที่ใช่ที่พี่ยอบอกว่าหมอยหลุดอ่ะเออ